ดีแล้วถ้าเกิดเราไม่ขึ้นลงขึ้นศาลเรา ถ้าเกิดไม่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลพี่จะเจ็บป่วยปางตาย เออมันเหมือนกับมันแก้ดวงไปพี่นะพี่นะอ่าเขาบอกว่ามีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าช่วงนี้เป็นข่าวเคราะห์ของเรานะพี่นะรอบข้างนี้พึ่งพาไม่ค่อยได้ คนรอบข้างหรือหรือพึ่งใครไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้พี่
โอ้
เออ
จะต้องเพิ่งบ่
ดีแล้วแหละที่ไม่ที่ถ้าเกิดไม่เกิดคดีความขึ้นลงขึ้นศาลก็จะป่วย เข้าโรงพยาบาลสาหัสสากรรจ์เลยนะพี่ชีวิตไม่เอาดีเลยนะดีมันแก้เคล็ดกันได้ แล้วไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สองนี่เขาบอกว่าพี่แอบไปทำอะไรอยู่หนึ่ง สมมติถ้าเกิดเป็นเป็นเรื่องธุรกิจก็ค่อนข้างที่จะเทาๆสมมติว่าถ้าเกิดเรื่องธุรกิจค่อนข้างที่จะอ่าที่จะแอบหลบซ่อนหน่อยสองหรือว่าพี่เจอเหลี่ยมของคนเจอเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนหรือว่า ใครคนใดคนหนึ่งเรียกใต้โต๊ะเรียกสินบนอะไรจากพี่หรือพี่ต้องจ่ายสินบนจ่ายใต้โต๊ะอะไรให้ใครให้แบบนี้เจอกลโกงเจอเหลี่ยมของคนอะไรประมาณนี้พี่อ่ามีมือที่สามเข้ามาพัวพันที่ทำให้มันปั่นป่วนอ่าในในเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่า เจอเหลี่ยมของคนเจอกลโกงเห็นแค่ผิดผิดมาอ่าเห็นแค่ปลายจมูกความผิดแค่อยู่ปลายแค่แค่ปลายจมูกเขานี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการพนันหน่อยนะพี่นะเรื่องการพนันพวกโกงคอร์รัปชันการพนันขันต่อติดเหล้าติดยาหรือว่ามีมือที่สามเข้ามาแต่มือที่สามแหละเราไม่มีอยู่แล้วพี่เพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจค่อนข้างที่จะให้ระวังเกี่ยวกับเหลี่ยมของคนเจอเหลี่ยมคนเจอกลโกงของคนอะไรประมาณนี้พี่อ่าทำธุรกิจให้ค่อนข้างระวังหน่อยนะพี่นะ อาจจะเจอคนเอาเปรียบหรือว่าคนหลอกคนโกงคนลวงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดงานเขาบอกว่า ให้เอางานเก่ามารีโนเวท ขายของเก่าๆหรืออะไรเก่าๆจะดี งานเก่าๆที่เราเคยทำอ่ะพี่อ่ามันจะดีเพราะอย่างนี้ แล้วไพ่ใบที่สองไพ่ไพ่ใบที่สามนี่ก็บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่ราชสีห์ยังสยบจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่พี่เอาอยู่ สู้ได้ลุยได้ไม่ต้องกลัวนะพี่นะแก้ไขได้อ่าราชสีห์ยังสยบหมายถึงเป็นผู้หญิงเก่งแกร่งผู้หญิงคนนี้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อ่ามีการงานมั่นคงเป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้วพี่ถึงจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่เดี๋ยวมันก็รอดพี่ไม่ตายพี่โบ๊ะนะแต่พี่จะต้องเป็นดวงเหนือผัว ดวงชะตาพี่จะเป็นคนที่ดวงแข็งกว่าผัวถึงจะอยู่กันได้ถ้าเกิดผัวดวงดวงดวงเหนือกว่าเลยจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะดวงชะตาพี่ต้องเป็นผู้นำ อ่าพี่ต้องเป็นผู้นำพี่ต้องเป็นคนออกหัวคิดที่คืออะไรจะอยู่กับพี่หมดอ่ะเออเนี่ยไพ่ใบนี้ดีแล้วไพ่ใบนี้ก็บอกว่าแฟน แฟนเนี่ยเหมือนจะตายตายแหล่ไม่ตายแหล่นะแต่เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่ก็เขาบอกว่า ไอการที่แกทำดีไว้อะพี่มันกลับมาทวีคูณแก
เด็กรีบรีบตาย
เขาบอกว่าตัวแกเองเนี่ย สิ่งเก่าๆที่แกเคยทำไว้ที่แกเคยช่วยเหลือคนไว้มันกลับมาทวีคูณแกเห็นไหมเออ ถึงแกจะตายก็มีคนช่วยเหลือแก แกตกอับขนาดไหนก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเออพี่เอ๋ถ้าเกิดได้เงินเขาบอกว่าถ้าเกิดมีเงินเข้าจากการช่วยเหลือของคนรอบข้างหรืออะไรประมาณนี้นะให้เอาแบ่งไปทำบุญก่อน เออให้แบ่งไปทำบุญก่อนมันจะดีเขาว่าอย่างนี้ เด็กน้อยเบาให้ป้าหน่อยใครเปิดใครเปิดอะไร
เอบีลดเสียงหน่อย เออเปิดให้น้องลดหน่อย
โอเค
ใครเอาโทรศัพท์มาเล่น
แต่รุนเอาไงวันนี้เนี่ย
เออเนี่ยไพ่ใบนี้เขา
โทรศัพท์ใคร
เขาบอกว่า
เราโทรมา
คือว่าถ้าเกิดได้เงินอะไรเข้ามาก่อนให้ไปทำบุญก่อนนะพี่นะเหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละมีคนช่วยเหลือตลอดพี่
มีลงหน่อยลูก หนูปิดเลยลูกปิดเลยไป
นะไม่ตายไม่ตาย
เดินไปที
แล้วไพ่ใบนี้เขาบอกว่า
เสียงดัง
ไพ่ใบที่หกเขาบอกว่าพี่จะต้องเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องทุกคนพี่เหนื่อยนะ
เขาก็ไม่เอาโทรศัพท์มันลงมา
เป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องทุกคนใครจะตายก็หันเข้ามาหาพี่
โทรมา
โอ้เหนื่อยเหนื่อยด้วยเลยพี่แก้ไขให้เขาได้หมดแต่ตัวเองเอาไม่รอดถูก
ไม่มีใครช่วยได้
เออไม่มีใครช่วยได้แต่ก็เป็นคนดีไงพี่เป็นดีเป็นคนดีไงพี่เออถึงจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาก็มีคนมาช่วยเห็นไหมเนี่ยเออเนี่ยเออเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสงสารเห็นไหมมันดีแต่พี่ได้งานใหม่แล้วเนี่ยธุรกิจใหม่หรืองานใหม่หรืองานอะไรเนี่ยเขาบอกว่าพี่จะได้การสนับสนุนจากทุกฝ่ายชีวิตพี่จะเปลี่ยนนะมาหรือยังถ้าเกิดยังไม่มาเดี๋ยวจะเจอแต่หนูว่ามาแล้วแหละเพราะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเหมือนจะได้งานใหม่งานตัวนี้จะได้แสดงฝีมืออ่าจะได้แสดงฝีมือจะได้โชว์ฝีมือจะเป็นเด่นในเรื่องการงานจะได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากทุกฝ่ายจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเขาว่าอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้จะมีคนมาช่วยสอนช่วยเทรนชีวิตพี่จะเปลี่ยน อีกหนึ่งรอบจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นอ่าเนี่ยไพ่ใบนี้มาแล้วนะถ้าเกิดยังไม่เจอจะได้เจอเร็วๆนี้เนี่ยหรือว่ามีคนมาเสนอแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้หรือว่าความคิดมาแล้วเนี่ยทำเลยลุยเลยพี่เดี๋ยวจะได้ข่าวดีอ่าแล้วไพ่ใบนี้เขาบอกว่าตอนนี้พี่ผิดหวังพี่ผิดหวังกับคนรอบข้าง หวังไม่ได้หวังแล้วเป็นเงาตามตัวถูกหลอกถูกโกงทรยศหักหลังแทงข้างหลังโดนใส่ร้ายป้ายสีอ่าผิดหวังมาตลอดตอนนี้นะพี่นะคนรอบข้าง ทำอะไรนี่คือแบบว่า เหมือนกับจะดีเหมือนให้พูดให้ความหวังเราผลสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณนี้พี่ถูกหลอกถูกโกง โดนเอาเปรียบเจอเหลี่ยมของคนเห็นนะให้ขึ้นมาเนี่ยพี่เห็นไหมคู่กันเห็นไหมเนี่ยเจอเหลี่ยมของคนเนี่ยถ้าตอนนี้เนี่ยพี่เจอแล้วเนี่ยเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมเจอเหลี่ยมของคนโดนว่าโดนสารพัดโดนใส่ร้ายป้ายสีความเรื่องไม่จริงออกมาพูดเนี่ยแล้วเพื่อนคนรอบข้าง เพื่อนที่มีปัญหากันจะกลับมาดีไหม เพื่อนที่ที่มีปัญหากันจะกลับมาดีกันให้อภัยหรือจะเริ่มต้นซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อนคนรอบข้างพี่พี่เห็นน่าจะกลับมาดีหมายถึงสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์กันกลับมาดีให้อภัยกันเชื่อใจกันอีกรอบหนึ่งเดินไปใหม่อีกรอบหนึ่งจะคนที่ร่วมทำธุรกิจหรือกับใครก็แล้วแต่เขาจะเข้ามาดีแล้วเริ่มเดินไปใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งคือพี่เป็นคนให้อภัยคนอ่ะ เออเหมือนคนมีแข็งแต่มันไม่ใช่ไงพี่รู้ให้อภัยเขาเนี่ยไพ่นี้คนรอบข้างนะอันนี้เพื่อนถ้าเกิดมีปัญหาแข่งใจใครเดี๋ยวเขาจะกลับมาดีด้วยอ่าแล้วไพ่ใบนี้ก็บอกว่าในการเงิน แบ่งไว้เหนียวไว้นะพี่พูดเนาะจะใช้อะไรนี่ก็ต้องคิดอยู่แล้วเขียนไว้ประหยัดเพราะว่าเหมือนกับว่าแก้ไขให้คนอื่นได้แต่ตัวเองเนี่ยก็ต้องเหยียบไว้เขียนไว้ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะมองเราไม่รู้ว่า เรากินอยู่ยังไงคิดว่าเราอยู่สุขสบายเพราะว่าเรามีแต่การให้ให้เขาอะพี่ปุ๊เข้าใจไหมเราให้เขาอย่างเดียวแล้วทีนี้เสร็จแล้วมีความรู้สึกว่า เขาคิดบ้างไหมว่าเราอยู่กินยังไง ที่ไหนได้เหนียวเกือบตาย เออเกลียดไว้กำไว้เหยียบไว้พี่
ว่าแต่คนมีกรรม
อ่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น คือประคองไปให้ได้คือตัวพี่เป็นอย่างนี้ ให้พี่ไปเปลี่ยนแปลงที่บ้านพี่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านพี่ทำเลยนะอ่าพี่จะตบทุบของเก่าทิ้งสร้างขึ้นมาใหม่หรือพี่จะต่อเติมอะไรพี่เอาเลยดวงมันจะเปลี่ยนถ้าเกิดพี่มีการเคลื่อนไหวปุ๊บเปลี่ยนเลยทันที อ่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเทสายน้ำเนี่ยเทสายน้ำอีกสายน้ำหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งเก่าๆที่พี่แค่คิดวาดหวังไว้มันจะมันจะดีสิ่งเก่าๆที่ในอนาคตเนี่ยที่ไอ้ที่ผ่านมานะพี่ที่ที่ว่ามันไม่สำเร็จมันจะสำเร็จ
ได้ยินบ่อยู่
สิ่งเก่าๆที่พี่คิดวาดหวังวางแผนไว้มันจะสำเร็จ
ได้ยินบ่
หมายถึงการทุบของเก่าทิ้งสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่ามีการต่อเติมบ้านหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านปรับปรุงบ้านทำเลยพี่เคลื่อนย้ายเลย
คำแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
คำแล้วไม่ใช่เหรอ
เคลื่อนย้ายเลยเนี่ยที่นี่ถ้าเกิดมีการเคลื่อนย้ายปุ๊บเงินเข้าเลยเห็นไหมสิ่งเก่าๆถามว่าเนี่ยงานเราจะมาพูดกันงาน ถามว่าไพ่พี่ปูขึ้นมาอย่างนี้ดีไหมก็ก็ ก็อย่างดียังมีคนช่วยเหลือเพราะพี่เป็นคนเข้มแข็งไงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาแต่แต่แค่พี่ระวังเจอเหลี่ยมของคนเจอหลอกเจอโกงเจอลวง เอานะพี่ปูจำได้นะ
เออมันเขา